ที่ผมดูจากโพสต์นี้นะครับกำแพงบ้านเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ เขตต้องยิงกัน4-4 3เกม กำแพงบ้านเป็นเหตุชัดๆเลยครับ
เจ็บเจ็บเจ็บนัดหนึ่งโดนมานัดหนึ่งโดนมานัดหนึ่ง นู้นในปั๊มย้ายเต็ม คนจริงอ่ะ โอเคโอเคเดินมาด้วยก็ไม่ต้อง
จังหวะนี้นุ้ยได้สเปรย์แลกกับอ้ำคนละ1ดอกเลือดคนละครึ่งจังหวะนี้แบงค์เบียร์ปั๊บได้เข้าชาร์จ3คน จะเป็นไงครับตัดภาพที่ทูอัพจังหวะนี้ทูอัพได้เข้าชาร์จครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตัวไหนอีก แข่งระดับโลก แข่งระดับโลกแข่งระดับโลก เฮ้ยออกมาก่อน หนึ่ง เกมนะ เอาอย่างไร โอเค ไอ้ปั๊บ แข่งระดับโลกรู้จักไหม โอ้ เหี้ย เอาให้คนดูมาเห็นได้ชัดคนดูเห็นได้ชัดดูคนดูเลย ไอ้นั่นให้ ดูดิหลังก็มีแข่งระดับโลกเลยนะ ไอ้ พวกมันมีโค้ชเยอะ ดูก่อนพวกมันอยู่ดิเนี่ย เข้าแล้วครับ <coughs> โอ้ดูข้างบนอีกคิดตัวว่า1 2 3 4 ไปยัง สาม สาม <laughs> สามสามแล้วสามแล้ว โอ้สองนานจังวะ โอ้ดูอย่าง ไป ยัง <laughs> คนดูหลังอีกสองคนโอ้ มันได้มาแล้วได้มาแล้วนุ้ย นุ้ยนุ้ยเอ้ยเฮ้ยยิงได้ยิงได้ยิงได้ เจ็บเจ็บมันเจ็บ นุ้ยนุ้ยนุ้ยไปไปนุ้ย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 หน้าไปนุ้ยหน้าไปเลย นุ้ยนุ้ยหน้าไปหน้าไปซ้ำ ตัวเดียว โอ้โหดูอัพได้อะครับ เป็นไงอะครับผมไม่โดนยิงสักนัดเลยอะครับ พี่ไม่ได้จีจีไหม จีจีไหม จีไหม เอาเดี๋ยวแข่งระดับโลกอะ เก็บกี่ตัวนะ โอ้พี่หนึ่งเองว่ะ เปลี่ยนดิ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ไม่ได้เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนนั่นน่ะ ฮัลโหล มาเปลี่ยนปืนกันยัง ยกสองเลยยกสองเลย ยิงคนดูได้ไหมเนี่ย ยิงคนดูได้ไหมเนี่ย ยิงคนดูได้ แข่งระดับโลกอ่ะรู้จักไหม เกมสองไหม ซ้อมยิงต้นไม้ก่อน แข่งยิงระดับโลก <coughs> เอาพิมพ์เราเอาพร้อมนะพิมพ์พร้อมนะ เส้นไม่ได้เส้นไม่ได้ damage แม่งไม่ขึ้น <laughs> แข่งระดับโลกอะ อ้างไปทั่วโอ้โหอ้างไปทั่วกระตุกแอร์ พี่อยู่บนนี้พี่ผิดไหมเนี่ยแบงค์ ทีมงานเคลียร์แอร์หน่อย อ้างไหมเนี่ยถือว่าอ้างไหม ถือว่าอ้างไหมเนี่ย ฝั่งน้ำเงินว่าไง พร้อมพร้อมพร้อมเฮ้ยเฮ้ยลงไม่ได้หนีหน่อยหนีให้ลูกพี่หน่อยเออ รีบดีรีบดิแข่งกันเวลา มาขึ้นก่อน ขึ้นก่อนใช่ไหม เฮ้ยปืนค้าง มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตัดภาพมาทางฝั่งวันนา ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปทาง ห้องเขียวนะครับ จังหวะนี้เขาไม่รู้ว่าแบงก์กับเบียร์เขาต่อหัวขึ้นทางห้องเขียวก่อน วันนาได้ขึ้นเรียบร้อยครับ แต่เขาก็ไม่รู้ครับ เขาดูไปทางทูอัพกับ นุ้ย อ้าวโดนแบงก์ยิงหลังหักไปครับ เรียบร้อยตามสภาพ ตัดภาพนี่ทูอัพครับ
โอ้โหนอกว่ะ
ตอนนี้ทูอัพกำลังเข้าชาร์จอัพนะครับ ทูอัพเข้าชาร์จนะครับโอ้โหโดนอัพโดดยิง
โอ้โห โอ้มันรู้จัก attacker หรอว่า support อ่ะเขาวางแผนมาอย่างดีรู้จักเปล่าไม่นอกตัวแรกเลย จบ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเต้นเมย์มันเต้นรอหน้าว่ะเฮ้ย มันเต้นรอหน้า เมย์ไง ยังไงเนี่ยให้มัน5-4ไหม พิมพ์5-4พิมพ์นี่ใช่ใช่ใช่5-4 <coughs> เกมสุดท้าย ปันหัววัน5-4ไปสี่คนหมดไป ไอตัวไอหานี่มาจากไหนวะเนี่ย QB เนี่ย อยากลองเล่นในท่าเรือบ้างวะ คนอะนะ ได้เดี๋ยวพี่ว่างๆเดี๋ยวพี่ไปลง พี่ไปเล่น นุ้ย อาจจะหมดแล้วน่ะ คนในดิสครบอยู่ <coughs> เขา ดูดิ ไอ้พวกนั้นมันขัดจังหวะว่ะ ปลดปล่อยดิปลดปล่อยดิ รีบวิ่งมาเลยรีบมาเลยด่วน เพิ่งปลดปล่อยไปเนี่ย ยิงดักไว้ก่อน แบบมันขึ้นนั่นแน่แน่แบงค์ดูด้วย ต่อตัวขึ้นไหม นุ้ยมาดิ นุ้ยนุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น มันไม่ดันว่ะมันไม่กล้าสวน <coughs> รอนพลาดจริงๆอ่ะ มันดันว่ะ ยิงได้ไหมแบงค์ยิงได้ไหม ดูทางขึ้นไว้ แบบมันไม่ดันว่ะมันให้เราดันว่ะ ใจเย็นมัน เราได้ตัวหนึ่ง <coughs> เราได้ตัวหนึ่งครับผม เย็นๆเลย เจ็บเจ็บเจ็บนัดหนึ่งโดนมานัดหนึ่งโดนมานัดหนึ่ง นู่นในปั๊มย้ายเต็ม คนยิงอ่ะ โอเคโอเคเดินมาด้วยก็ไม่ต้อง ดันดันเลยดันดัน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตัวไหนอีก หมด หมด โอ้โหหลอมหลอมว่ะ5-1หมดแล้วอ่ะครับหลอมหลอมอ่ะ แผ่นแบบนี้รู้จักไหมแฮกเกอร์กับ support อ่ะ ตัวไหนตัว อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บโอ้โหสองปืนว่ะ โอ้โหเอาปืนมาสับ โอ้ยตัวนี้ไม่ขี้โกงว่ะพยายามกี่หลอดดูดิ ขี้โกงไหมเนี่ย เออเอายามาสองแต่แม่งปืนเอามาสับกระจอกที่ไผ่เลยเนี่ย โอเคนะแพ้นะรู้จักแพ้ด้วย ตัวนี้เอเค ล้ำหลอมว่ะ